เมื่อเราตามรักษาจิตภายในไปทุกๆขณะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่เกาะ ตนจะเป็นที่พึ่งของตนเองจากภายใน เรารู้สึกที่จิตข้างในอยู่ รับรู้อยู่ข้างใน เสียงพระอาจารย์ก็ได้ยินอยู่ เสียงคนก็ได้ยินอยู่ เสียงแอร์ก็ดังอยู่ แม้เสียงความคิดมันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ แต่ภายในมันก็รู้สึกอยู่ มันก็มีเสียงอยู่ข้างในปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มันไม่มีชื่อ มันเป็นแค่เสียงของความรู้สึกข้างใน เราก็เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันกำลังเกิดแล้วดับไปอยู่ทุกๆขณะ กังวลในอดีตเราก็ปล่อยไปแล้ว กังวลในอนาคตเราก็ปล่อยไป เราอยู่กับปัจจุบันข้างใน เขาเรียกว่าเรามีสมาธิอยู่เกิดจากมีสติ รู้สึกอยู่ แต่มันก็ยังเป็นเราอยู่ แต่พอเราเห็นความไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปในความรู้สึก นี่เขาเรียกว่ารู้สึกไปในความรู้สึก ไม่ใช่แค่รู้แล้ว มันเป็นการเห็น เห็นความจริง เขาเรียกว่าเห็นเวทนาในเวทนานั้น เห็นความไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปในความรู้สึกอีกทีหนึ่ง พอเห็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไง มันจะถอนความรู้สึกเป็นเราออกไป ในความรู้สึกนั้น เพราะธรรมดาในความรู้สึก มันยังเป็นเราอยู่ มันยังมีความยึดถือเป็นเราอยู่ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เฉยๆบ้าง แต่พอเรารู้สึกไปในความรู้สึก มันจึงกลายเป็นการเห็นความจริงไปทุกๆขณะ มันเลยถอนความรู้สึกเป็นเราออกไปในความรู้สึกนั้น มันเลยไม่มีเราอยู่ในความรู้สึกนั้น ไม่มีเราแล้วมันมีอะไร มันมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ทำไมมันถึงเป็นทุกข์ ก็เพราะมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ อะไรที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงมันไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ คือมันยังไม่ปลอดภัย มันยังมีภัยอยู่ อะไรที่มันไม่เที่ยงมันมีภัย เพราะมันไม่สามารถคงอยู่สภาพเดิมได้ อะไรที่ไม่คงอยู่สภาพเดิมได้มันไม่ปลอดภัย มันไม่ปลอดจากภัย แล้วถ้าเราไปยึดเอาสิ่งที่ยังมีภัยมาเป็นตัวเรา เราจะหนีจากความทุกข์ไปไม่พ้น ถ้าเรายึดเอาร่างนี้มาเป็นตัวเรา แต่ร่างนี้มันยังไม่ปลอดภัย เรายังเกาะเอาร่างนี้เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต พอร่างนี้มันเจ็บ เราเริ่ม จะเห็นว่าร่างนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว พอป่วย พอจะจากไป ร่างนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วมันอยู่ตลอดไม่ได้ ถ้ายึดเอาร่างนี้มาเป็นตัวเราเราจะเศร้าโศกเพราะว่า มันอยู่ตลอดไม่ได้ พระพุทธองค์ถึงให้เห็นความจริงว่าร่างนี้ มันเป็นแค่ตัวทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยง อย่ายึดถือเอามาเป็นตัวเรา ถ้างั้นเราจะหนีจากความเศร้าโศกความทุกข์ไปไม่พ้น พอเราวางท่าทีที่ถูกต้องเพราะมีปัญญาเห็นอยู่ เรามีที่พึ่งที่เกาะข้างในแล้วก็เห็นความจริง ก็อาศัยร่างนี้ แต่ก็อยู่อย่างร่างนี้อยู่อย่าง สิ่งที่อิงอาศัยกันอยู่เฉยๆอยู่กันอย่างเป็นบ้านชั่วคราวที่เตรียมจะย้าย เป็นที่พักที่เช่าชั่วคราวที่เตรียมจะย้ายไป ถึงจะรักษาดียังไงเดี๋ยวหลังคา ในบ้านก็ซ่อม ก็รั่ว พื้นก็พัง อุตส่าห์รักษาดีขนาดไหน ก็ยังเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นเราฝึกจิตก็เพื่อให้เห็นความจริง ความจริงแสดงให้เห็นยังไงก็เห็นไปตามนั้น พอรู้สึกไปในความรู้สึก มันเลยถอนความรู้สึกยึดถือออกจากร่างกายนี้ เหมือนเมื่อกี้เราส่งกระแสกันอยู่ พระอาจารย์ถึงสอนให้สังเกตที่จิตนะแล้วก็สังเกตไปที่มือด้วย ร่างที่มือก็เคลื่อนไปสังเกตที่จิตมันเลยเป็นกระแส พอเราสังเกตกระแสทำไมเราสบายอ่ะเพราะมันเริ่มถอนความรู้สึกเป็นเรา ในความรู้สึกที่เป็นเราธรรมดาเนี่ยพอเห็นการเกิดดับมันจะเป็นกระแส เขาเรียกว่ากายวิญญาณมันเกิดดับ มันเลยถอนความรู้สึกเป็นเราพอส่งเสร็จเอ๊ะทำไม มันสงบแต่มันสงบอีกแบบหนึ่ง มันสงบเพราะคลายการยึดติดในแต่ละขณะ ในการส่งมันจึงไม่เจอตัวเรา เพราะมือข้างนอกเคลื่อนแต่ข้างในก็สังเกตอยู่ที่จิตข้างใน นี่เรียกว่าเห็นเป็นภายในบ้าง เห็นเป็นภายนอกบ้าง เห็นทั้งภายในและภายนอกบ้าง ร่างกายก็มีอยู่สักว่ารู้สักว่าอาศัยระลึก ไม่ติดอยู่ด้วยไม่ถือมั่นด้วย พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เนืองเนือง สังเกตนะร่างกายก็มีอยู่สักว่ารู้ตอนนี้แค่รู้ สักว่าอาศัยระลึก ถ้าเรารู้กายรู้ชัดในกายเนี่ยเขาเรียกว่ารู้ แต่ตอนจบพิจารณาเห็นกายในกาย ตอนจบสรุปให้เป็นตัวเห็นซะ ตัวนอกเราทรงอยู่ระลึกถึงร่างนี้อยู่ก็เป็นตัวรู้ แต่พอเราเห็นการเกิดดับนี่เขาเรียกว่าเราเข้าสู่เป็นตัวเห็น ถอนความรู้สึกเป็นเราออกจากกายนี้ พอถอนความรู้สึกเป็นเราเนี่ยยินดียินร้ายมันก็ดับไป ไม่เจอตัวเราอยู่ในกายนี้ เพราะฉะนั้นร่างนี้จะเคลื่อนไหวเหมือนเมื่อกี้เราส่งกระแสกัน หรือร่างกายมันจะสูดลมหายใจอยู่ แต่ในกระแสนั้นมันเกิดดับ เขาเรียกว่ากายวิญญาณมันเกิดดับ มันจึงไม่เจอตัวเราเองนี่เขาเรียกว่าว่างจากตัวเรา มันไม่มีตัวเราในกายนี้ในความรู้สึก มันหาตัวเราไม่เจอ นี่เขาเรียกว่า มัจจุราชมองไม่เห็น พระพุทธองค์ถึงสอนบอกว่าโมคคราช เธอจงมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า ถอนตัวตนออกไปทุกเมื่อ เมื่อนั้นมัจจุราชจึงมองไม่เห็น ทำไมมัจจุราชมองไม่เห็น ก็เราไม่เจอตัวเอง ถ้าเราเจอตัวเราเอง มัจจุราชก็มองเห็น แต่นี่เราหาตัวเราเองไม่เจอ มัจจุราชไม่เจอตัวเรา แล้วไม่เจอตัวเราแล้วเจออะไร ก็เจอแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป หรือถ้าเราไม่เรียกว่าทุกข์ นี่เขาเรียกว่าเราเจอแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิด แล้วดับไป ในปัจจุบัน เรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน แต่ไม่ติดในปัจจุบัน หรือเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันแต่เห็นธรรมภายใน พอเราไม่เจอตัวเราเองในทุกๆขณะ แม้ร่างนี้ เราเห็นกายในกายถอนความรู้สึกเป็นเราออกจากกายนี้ พอเรารู้สึกไปในความรู้สึกข้างในที่จิตข้างใน พอรู้สึกถึงเวทนาเกิดขึ้น พอกระทบมันรู้สึก คนเราติดสุขบ้าง ตัวราคะตัวยินดีก็แอบตามความสุขมา เจอทุกข์บ้าง ความขัดเคืองปฏิฆะก็แอบตามมา เจอเฉยๆบ้าง อวิชชามันก็แอบตามมาคือความไม่รู้ ภาษาก็เลยเรียกว่าแอบเนียนๆเข้ามา พระพุทธองค์เรียกว่ามันนอน แอบนอนเข้ามา คือมันเนียนๆเข้ามา เราจึงชอบบอกแอบน้อยใจ เราแอบเสียใจ เราแอบเคือง ภาษาที่พูดพูดถูก แอบเคือง แต่เรายึดไอ้คำว่าแอบเคืองน่ะมาเป็นตัวเรา จริงๆเราก็เจอตัวมันอยู่ข้างหน้าทุกๆวัน พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่นึกว่ามันคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นพอฝึกจิตก็เจอเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ให้เห็นความจริงว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นตัวทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้น มันเป็นตัวกิเลสที่แอบเข้ามา มันเหมือน call center ที่ใช้ AI มันเนียนๆเป็นเสียงเรา มันก๊อปปี้เป็นภาพเรา เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าก็นี่มันเสียงเรา นี่มันภาพเรา ก็นั่นแหละมันก๊อปปี้แล้วมันแสดงว่าเป็นตัวเรา แล้วมันทำงี้เพื่ออะไร พอเป็นตัวเรา เราโกรธ เราน้อยใจ เราเสียใจให้สังเกต เราหมดแรง call center เนี่ย เราไม่ได้ผิดอะไร แต่มันพยายามจะหลอกทุกวิธีการให้เรารู้สึกผิดให้ได้ พอเกิดว่าเรารู้สึกผิดแล้วเราเชื่อมัน เขาบอกให้ เชื่อมันให้กดนู่นกดนี่เรากดตามปุ๊บ มันก็ดึงเงินเราไปได้ แต่ทำให้เรารู้สึกผิดก่อน เช่นเดียวกัน กิเลสทั้งหลายเนี่ย มันทำให้เราเกิดความรู้สึกผิดเกิดขึ้นเราผิดเขาผิด เฮ้ยเราเผลออีกแล้วว่าเราไม่น่าเผลอเลย ทำให้เกิดว่ามีเรารู้สึกผิด พอเรารู้สึกผิดเราก็เชื่อความคิด พอเชื่อความคิดไปกดปุ่มของมันปุ๊บมันก็เริ่มดึงกำลังของเราออกไป พอเรารู้สึกผิดเราเลยต้องป้องกันตัวเรา ทั้งที่จริงๆมันไม่ได้มีตัวเรา แต่พอรู้สึกผิดมันสร้างตัวเราขึ้นมา อยากจะหนีจากความผิดนั้น พออยากก็เลยยึดถือว่าเป็นเรา มันเลยสร้างตัวเราผู้มีความผิดแล้วอยากจะหนีกว่าความผิดเกิดขึ้น วิญญาณที่มันเกิดแล้วดับมันเลยไปผูกอยู่ในภพ มาเก็บไว้ที่สมองแล้วปุ๊บคราวนี้พอลงไปอีกทีมันเป็นเราเลย เฮ้ยเราผิดเราต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นนี่มันเริ่มเลยไปแล้ว มันเป็นเราไปแล้ว แต่พอเราฝึกจิต เราเห็นเวทนาในเวทนานั้น พอเวทนามันดับปุ๊บ ตัณหามันดับ พอตัณหามันดับความยึดถือว่าเป็นเราก็ดับ วิญญาณก็ไม่ไปผูกในภพ ภพชาติมันก็ดับการเกิดใหม่ก็ไม่มี การเกิดยึดถือว่าเป็นเราก็ไม่มี เพราะฉะนั้นแค่เรารู้สึกอยู่ข้างใน ในฐานจิตเห็นจิตในจิตภายใน ความคิดข้างนอกก็อยู่ส่วนความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิต พอเราเห็นความไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับข้างใน ให้สังเกตดูว่า ความคิดมันก็หลอกของมันอยู่อย่างนั้น เราไม่มีหน้าที่ห้ามมัน สังเกตว่าเราไม่ได้ต้องการจะคิดมันก็คิดตลอด พระพุทธองค์สอนให้เห็นว่าถ้ามันเป็นตัวเราเราก็ต้องบังคับมันได้ บังคับไม่ได้จะบอกเป็นตัวเราได้ยังไง เพราะฉะนั้น ความจริงก็มีอยู่ แต่พอเราฝึกจิตเราเลยเห็นความจริงตัวนี้ชัดว่าเฮ้ย ไม่ได้ต้องการจะคิดข้างในก็นิ่งรู้อยู่รู้สึกมันก็คิดของมัน เพราะฉะนั้นถึงมันจะคิดจนเยอะจนมากจนไกลก็ไม่เป็นไร มันเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันหลอกเราเป็น10นาที20นาทีมันพูดหลอก มันก็หลอกไป แต่ทั้งหมด เราไม่เชื่อมัน ก็เหมือนถามที่พูดทั้งหมดเนี่ยต้องการอะไรเหรอ ที่พูดทั้งหมดต้องการอะไร พอเหมือนเราถามกลับไปแค่นี้ปุ๊บ จากเป็นคนที่ต้องฟังกลายเป็นถามให้มันตอบ ตัวความคิดเนี่ยมันจะชะงัก หรือเหมือนที่ทุกคนบอกกลับมารู้สึกเลย พอกลับมารู้สึกเลยจริงๆก็จบ แต่บางคนเนี่ยพอคิดเยอะลากรู้สึก มันก็คิดต่อเฮ้ยทำไมคิดเยอะอย่างเงี้ย ทำไมคิดเยอะ คำว่าทำไมแสดงว่าไม่รู้คำตอบ เริ่มไปหลงอยู่กับมันแล้ว แต่บอกต้องการอะไรที่พูดทั้งหมดเนี่ยคือในหัวที่มันคิดมันมีเสียงอยู่เราเลยพูดกับมันว่าที่พูดเราต้องการอะไร แสดงว่าอะไรแสดงว่าเห็นมันแล้ว ไม่ได้ยึดเอาคำพูดนั้นนะที่มีเสียงอยู่ในหัวมาเป็นตัวเรา เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนนายช่าง ตอนตรัสรู้เสร็จ นายช่างผู้ปลูกเรือน เรารู้จักท่านซะแล้ว ท่านจะมาสร้างเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป โครงเรือนของท่านเราหักซะแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อซะแล้ว จิตของเราถึงสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป ทำไมพูดทักอ่ะเพราะพระองค์เห็นแล้ว เราก็ใช้วิธีเดียวกันที่พุทธเจ้าท่านใช้เนี่ย ที่พูดเนี่ยต้องการอะไร ไม่ได้หนี ไม่ได้สู้ แต่รู้จักมัน รู้จักมันจนรู้แจ้งเพราะว่าเห็นความจริง พอเห็นจิตในจิตนี่เขาเรียกว่าถอนความรู้สึกเป็นเรา ออกจากจิตได้ พอเสร็จให้สังเกตข้างในว่า ตัวความคิดหรือจิตข้างในเนี่ย มันรู้อยู่รู้สึกอยู่ เหมือนเราคอยติดตาม เราคอยติดตามดู Facebook คนนี้ ดูคนนี้เป็นยังไงเพื่อนคนนี้เป็นยังไงดาราคนนี้เป็นยังไงเราคอยติดตาม เราคอยติดตามบอกว่าเฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรชอบกินอะไรคิดอะไรพูดอะไร ทำอะไรไปตรงไหน เราติดตามตลอด คนที่น่าสนใจ แต่สังเกตดูว่าที่เราบอกคนที่น่าสนใจทั้งหมดเนี่ย เราน่าสนใจที่สุด เราเลยกลับมาที่ จิตข้างใน มาติดตามร่างนี้ แทนที่ติดตามคนอื่นทั่วทั้งโลกมาติดตามคนเดียวคือติดตามร่างนี้ เราชื่ออะไรอะติดตาม กำลังนั่งอยู่ กำลังฟังอยู่ กำลังนั่งดูจิตอยู่ กำลังรู้อยู่ กำลังคิดอยู่ ลองติดตามดูสิ ติดตามอยู่เงียบๆ เพราะฉะนั้นเป็นตามเงียบๆ ต่อให้มีความคิดอะไรมากมายก็ไม่เกี่ยวกับเราเพราะข้างในเราเงียบๆอยู่ ถึงจะเคลื่อนไหวไปมาจะเผลอก็ไม่เป็นไรเพราะข้างในมันเงียบเงียบอยู่แบบเงียบเงียบข้างใน เราทำอย่างนี้ไปทุกๆขณะไม่ว่าทุกๆสภาวะธรรม ที่ชอบหรือไม่ชอบแบบไหนก็ตาม เรียกว่าเราเห็นธรรมในธรรมภายในโดยไม่ต้องพิจารณา เพราะสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงล้วนไม่ควรยึดมั่นเราไม่ยึดติดใดๆอันทุกๆเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันปล่อยเป็นอิสระ แต่ไม่ข้องติด เมื่อเห็นเช่นนี้จิตภายในย่อมคลายการยึดติด จิตย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่น ด้วยกุศลบุญบารมีอันเราได้ฝึกจิตดีแล้ว เราน้อมแผ่กุศลนี้ ถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิพัฒน์มหาวชรราชธิดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ได้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ได้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วพลัน บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยมาถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่10แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทุกๆพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน นึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุข นึกถึงแม่ให้แม่มีความสุข ผู้มีพระคุณทั้งหลายญาติทั้งหลายทั้งที่อยู่และจากไป ให้มีความสุข ครอบครัวญาติสนิทมิตรที่รัก ให้มีความสุข คนในประเทศ ให้ร่มเย็นเป็นสุข ทั่วทั้งโลกนี้ ได้มีความสุข ไม่มีภัยไม่มีเวรซึ่งกันและกัน เทวดาที่คุ้มครองอยู่รอบกาย รอบบ้านทั่วทั้ง10ทิศ ได้อนุโมทนากุศล ในการครั้งนี้ ที่พวกเราได้ฝึกจิต ถวายภัตตาหารถวายจีวร บูชาด้วยการปฏิบัติและกุศลทั้งหลายอันได้กระทำไว้ดีแล้ว นิ่งสักครู่ เรื่องราวทั้งหลายมันไม่มีวันจบ ที่จบต้องจบด้วยจิตภายใน ก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามไม่ต้องรีบลืมตา เรานิ่งอยู่ภายในสงบอยู่ภายใน ตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆเหมือนเราดำอยู่ใต้น้ำลึกๆเราค่อยๆลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำช้าๆค่อยๆสูดหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆสบายๆสูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆผ่อนความรู้สึกมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆผ่อนแล้วคลายเบาๆข้างในก็เห็นร่างนี้ เห็นลมหายใจนี้ เห็นสภาวะจิตภายใน สูดหายใจครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นเบาๆค่อยๆผ่อนความรู้สึกมาที่จิตกลางหน้าอกช้าๆค่อยๆลืมตาเบาๆสบายๆไม่รีบตาทอดต่ำไว้ แล้วค่อยๆปรับสายตาให้สูงขึ้นช้าๆสบายๆก็ขออนุโมทนาพวกเราทุกคนมาสร้างกุศลบุญบารมีร่วมกันในการนี้ ให้ทุกคนได้มีดวงตาปัญญาสว่างแจ้งในธรรม พ้นทุกข์พบสุขที่แท้จริงด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากจิตที่ฝึกดีแล้วเทอญ